สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 22 พฤษภาคม 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 23:30 น.โดยประมาณนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนนบรมราชชนนีด้านขาออกนะครับซอยประมาณ 47 หรือตลิ่งชันนะครับโดยความสุภาพนะครับวันนี้ป้อมประนอมจะพาทุกคนไปชมด่าน จุดตรวจ วัดแอลกอฮอล์ของบกจรนะครับ กองกำกับการ 5 ไปชมกัน ด้วยความสุภาพนะครับ เต็มระบบนะครับทุกคนโอ้โหนะครับ เป็นด่านเมาครับด่านเมาเมาไม่ขับนะครับทุกคน บรมซอย 47 นะครับ ข้างบนจะเป็น คู่ขนานลอยฟ้าครับนะทุกคน ไอ้ที่ผ่านมาก็ เมาไม่ขับครับ หลายพื้นที่นะครับที่ ตั้งด่านนะครับนะ บ่อเมานะครับอันนี้เป็นบกจรนะครับบกจร ท่านจะมีกลวยอุปกรณ์ครบนะครับนี่เต็มระบบเลยนะครับ คนก็มาใช้บริการค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะทุกคนนี่คือด้านขาออกนะครับ นะด้านขาออก เราก็ยืนอยู่ที่ปลอดภัยนะครับเพราะมันไม่ได้ลงไปนะครับไม่ได้ลงไปผมก็ยืนอยู่สังเกตการนะครับนะมาประจำพันให้ทุกคน เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรเมื่อกี้นี้ผมก็ไปบางพลัดมานะครับแวะผ่านมาผมก็มาเจอ พี่ๆจราจรกลางนะครับเป็นกองกำกับการน่าจะเป็นกองกำกับการ 5นะครับที่มาตั้งตรงนี้ นะอาจจะนะใช่หรือไม่ใช่อันนี้เราเห็นอยู่บริเวณตรงนู้นนะครับ ด้วยความสุภาพนะครับ ลงตลิ่งชันมานิดนึงก็เจอนะครับนี่ครับจะมี จุดที่ ตำรวจนะครับใช้อุปกรณ์เป่าอยู่ตรงนู้นนะครับนะบริเวณตรงนู้น เต็มระบบ ไปแล้วครับรถคันนี้ ช่วงนี้คน เมานะครับ สถิติของ คนดื่มเมาเนี่ยค่อนข้างที่เยอะนะครับนะ จราจรกลางก็ต้องมานะครับทำการ เป่าวัด แอลกอฮอล์นะครับนะนี่เต็มระบบเลยนะครับทั้ง2 3คือเต็ม แทบทุกช่องนะครับ มี1 2 3 4นะครับนะมี4เลนข้างใน รวมกัน4 5 6 7เลนนะครับเต็มระบบ พอมีฟิว <laughs> การจราจรก็ถือว่า ไม่ติดขัดนะครับพอไปได้นะพอไปได้ นี่ทางนี้ก็นะครับด่านใหญ่นะครับถือว่าเป็นด่านใหญ่พอสมควรอยู่บกจรก็เต็มนะครับมีอุปกรณ์ครบ มีป้ายมีกล้องนะครับอยู่ที่จุดตรวจของเขานะครับ ใครที่เมาสายดื่มสายเมาก็อย่าเมาละครับนะครับมันเกิดอันตราย กับพี่น้องประชาชนนะครับ เมาขับมันไม่ดีอยู่แล้วนะครับ จะมีรถนะครับรถมาดักหน้าคันหนึ่งเนี่ยครับตรงนี้ นะ เรา นานๆนะครับผมจะได้ลงมาบกจร นานๆครั้งหนึ่งนะครับเราไม่ได้ลงมาบ่อยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ตั้งด่านที่ ถูกต้องนะครับมีป้ายมี ทุกคนเห็นไหมครับมีอุปกรณ์ ครบนะครับนะ มีเจ้าหน้าที่พร้อมนะครับไม่ได้เป็นด่านเถื่อนนะครับเป็นด่านที่ถูกต้อง ด่านที่ถูกต้อง ด่านที่ถูกต้องเราสนับสนุนนะครับนะ การจราจรก็ประมาณนี้ครับ พอใช้ได้อยู่เนาะ พอใช้ได้อยู่ เป็นยุทธวิธีนะครับของจราจรกลาง เขาจะตั้งด่านแบบ จัดเต็มอยู่แล้วนะครับอุปกรณ์ครบ บางทีก็จับยาเสพติดได้นะ ทีก็จับ ยาบ้ายา ไอได้ครับ แต่ที่จับได้มากๆนี่ก็คือ คนเมาแล้วขับ คนเมาแล้วขับเนี่ยจับได้ อันนี้เป็นสายตรวจ ไม่ใช่บกจรนะพี่ สายตรวจหมวกทองนะครับนะเป็นกำลังใจให้พวกท่านนะครับเนี่ย อันนี้เป็นบกจรนี่เป็นของน่าจะเป็นของ ตลิ่งชันนะครับท่านมาปฏิบัติหน้าที่นะ ครับนี่นะครับของแท้ครับนะ หัวใจหลักของตำรวจเลยนะครับต้องอาศัยสายตรวจนะครับเนี่ย นะครับ ไปนะครับ เมาไม่ขับนะครับเมาไม่ขับ ถ้าใครเมานี่อย่าขับนะครับ เดี๋ยวจะหลับไม่ตื่นนะครับ ก็การจราจรก็ไม่ก็ พี่ๆตำรวจเขาจัดการได้ดีนะครับบกจรถ้ารถติดสะสมเขาก็จะ ทยอยขับนะครับนะ คือเขาจะทยอยปัดรถถ้ามันสะสมเยอะนะครับ รถที่ ตรวจไม่ผ่านก็จะจอดเอาไว้นะครับบริเวณตรงโน้นให้ไปเป่าใหม่นะครับเขาจะมีอุปกรณ์ที่ test ก่อน test เสร็จก็ ค่อยมาเป่าอยู่ที่บริเวณตรงโน้นนะครับนะบริเวณตรงนั้นนะเห็นไหม นะครับท่านผู้ชมนะครับใครที่ชมผมแล้วนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์บอกต่อกันแล้วกันนะครับในจุดหลายจุดของถนนบรมราชชนนีเนี่ยจะมีการตั้งด่านวัดแอลกอฮอล์นะครับนะเมาไม่ขับแล้วกันนะครับผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ